สวัสดีค่ะนักเรียนผู้น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันกับรายวิชาการงานอาชีพนะลูกนะ วันนี้คุณครูจะให้ลูกศึกษาดูการปลูกพืชผักสวนครัวในเนื้อหาของ ในหนังสือของลูกนะลูกนะ ลูกศึกษาเนื้อหาแล้ว ลูกก็มาทำแบบฝึกหัดหน้า56หน้า58แล้วก็ทำแบบฝึกหัด หน้า60ถึง6หน้า62นะลูกนะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะลูกนะหน้า56 58และ หน้า60ถึงหน้า62นะลูกนะจากนั้นก็ดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะลูกนะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
การปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะ อันดับแรกเลยก็คือ 1. ช้อนปลูกใช้สำหรับขุดดินนะคะ 2. ส้อมพรวนค่ะ ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช เพื่อให้ดินร่วนซุย 3. บัวรดน้ำใช้สำหรับรดน้ำพืชค่ะ น้ำที่ออกจากฝักบัวจะกระจายเป็นฝอยทำให้พืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึงนะ 4. กระถางควรเลือกกระถางให้เหมาะสมกับพืชที่จะปลูกนะคะ 5. จอบใช้สำหรับขุดดินที่แข็งๆนะคะ 6. เสียม ใช้สำหรับขุดดินในที่แคบๆค่ะ การปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เราก็จะต้องทำตามขั้นตอนค่ะ โดยเริ่มจากการตักดินใส่กระถางจนเกือบเต็ม ควรใช้ดินที่มีความร่วนซุยนะคะ จะระบายน้ำและอากาศได้ดี จากนั้น เราจะทำการ โรยเมล็ดพืชผักสวนครัวลงไปในกระถางค่ะ แล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่ม แต่อย่าให้แฉะจนเกินไปนะ จะทำให้ต้นพืชตายได้ค่ะ ควรรดน้ำเนี่ยเช้าเย็นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพืช มีอายุได้ 2-3 สัปดาห์นะคะ ให้ทำการใส่ปุ๋ยค่ะ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นให้ทำการพรวนดินรอบๆนะคะ ประโยชน์ของการปลูกพืชผักสวนครัวนะ การปลูกพืชด้วยตัวเองนั้น จะได้ผักที่สดใหม่ ปลอดสารพิษมารับประทานภายในครอบครัวนะคะ และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ